สวัสดีครับวันนี้ผม Pz TV นะครับวันนี้ก็จะมาบอกวิธีนะครับเช็คสิทธิ์นะครับด้วยเลข13หลักนะครับเช็คสิทธิ์เงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับว่าเราจะได้วันที่เท่าไหร่เขาจะโอนให้เรานะวันที่เท่าไหร่ถ้าพูดภาษาบ้านๆเลยนะครับ เราจะมาบอกวิธีเช็คกันเลยนะครับผมเราเข้าไปที่ เริ่มต้นด้วยนะครับแล้วเข้าไปที่ครับ Google นะครับแอป Google นะครับสำหรับบางเครื่องนะครับมีทุกเครื่องแหละครับไม่มีเครื่องไหนไม่มีนะครับนี่เอาไหมนี่แอป Google นะครับแอป Google กดเข้าไปแล้วก็ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมกรมบัญชีกลางนะครับอันแรกเลยนะครับผม คลิก ปึ๊บ รอสักครู่นะครับผมโทรศัพท์ผมอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับผม นี่นะครับเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับให้กดปิดไปนะครับ แล้วเขาชี้แจงไว้นะครับเนี่ย วันที่24กันยายนเป็นต้นไปสามารถเช็คสิทธิ์นะครับได้ในแอปนี้เลยนะครับผม เป็นต้นไปนะครับเราสามารถเช็คได้เลยนะครับนี่เราเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจออันแถบเหลืองๆนะครับ คลิกเพื่อตรวจสอบสิทธิ์คลิกเพื่อตรวจสอบสิทธิ์อัน 10,000 บาทนะครับผม เนี่ย กดเข้าไปนะครับผม เหลืองๆนี่แหละ แถบเหลืองๆส้มๆนี่แหละสีส้ม กรอกเลข13หลักนะครับ ใครก็สามารถกรอกได้นะครับผมถ้ายังไม่รู้หรือยังไงก็ไปดูเอาที่บัตรนะครับบางคนก็จำไม่ได้นะครับก็ต้องไปดูเอาในบัตรของเรานะครับแล้วก็คลิกตรวจสอบนะครับ นะครับผลการตรวจสอบออกมาแล้วครับ ข้างล่างนะครับเลื่อนลงมา ผลการตรวจสอบ โอนเงินวันที่27กันยายน2567นะครับนี่นะครับถ้าขึ้นแบบนี้นะครับคือได้เลยนะครับได้เงินแน่นอนถ้าเราผูกพร้อมเพย์เอาไว้นะครับเราได้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับไม่พบสิทธิ์นะครับ แสดงว่าท่านไม่ได้ลงทะเบียนไว้หรือมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ สำหรับคนที่ไม่ลงไว้ก็จะเป็นขึ้นคำว่าไม่พบสิทธิ์นั่นแหละครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับวิธีการเช็คสิทธิ์ง่ายๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าถูกใจนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ